สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอารดาเคนผาพงศ์ค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษแล้วก็เป็นคุณครูอิสระค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการครุศิลป์รุ่นสิบนะคะ ถ่ายทอดงานศิลป์กับศิลปินแห่งชาติค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เปิดมุมมองนะคะในการทำงานศิลปะของตัวดิฉันเองนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราได้เจอกับ คุณครูแล้วก็ศิลปินที่หลากหลายนะคะ ซึ่งมุมมองในการทำงานศิลปะของแต่ละท่านเนี่ยออกมาจากก้นบึ้งออกมาจากความรู้สึกของศิลปินแต่ละคนเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการทำงานนะคะของตัวเองคนละสองชิ้นนะคะ ก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะเราก็ได้ความรู้จากศิลปินแห่งชาตินะคะที่ท่านให้ความกรุณาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อในอนาคตนะคะ ถ้าถามถึงความคาดหวังนะคะก็ในใจเนี่ยแอบมีความคาดหวังอยู่เหมือนกันว่าเราคิดว่าน่าจะทำได้อะค่ะแต่ในความคาดหวังลึกๆอีกมุมนึงก็มองว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะมีความคาดหวังเหมือนกันหมดแล้วก็ทุกคนแสดงความเป็นตัวตนออกมาได้ชัดเจนแต่ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่ได้เป็นตัวแทนนะคะถูกรับคัดเลือกสิบคนสุดท้ายไปค่ะ หลังจากที่ทราบว่าได้คัดเลือกสิบคนนะคะก็ รู้สึกดีใจมากค่ะส่วนตัวไม่เคยได้ไปต่างประเทศแล้วก็ การชมผลงานเนี่ยไม่เคยได้เห็นผลงานจริงนอกจากเรามองผ่านทางโซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ ก็ดีใจก็ ก็บอกตัวเองว่าการเดินทางในครั้งที่จะถึงเนี่ยค่ะก็จะพยายามเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะนำเอากลับมาปรับใช้ค่ะแล้วก็พัฒนาในงานชิ้นต่อไปค่ะ ค่ะในวันแรกที่ได้ไปถึงอเมริกาเลยนะคะ เราเรามีความคิดเบื้องต้นก่อนเลยว่าสิ่งที่เราอยากเรียนรู้แล้วก็อยากสัมผัสในวันที่เราได้เหยียบไปถึงแผ่นดินที่นู่นเนี่ยเราอยากได้อะไรบ้างเนาะ ในสิบห้าวันเนี่ยเหมือนเราได้ไปอยู่บ้านหลังหนึ่ง ในดินแดนที่ห่างไกลจากบ้านที่เราเคยอยู่ซึ่งประสบการณ์การเดินทางสภาพภูมิภูมิประเทศภูมิอากาศพวกนี้ค่ะทำให้เรา เรากลับมานึกย้อนว่าเออทำไมงานศิลปะที่อยู่ในต่างถิ่นเนี่ยถึงมีความแตกต่างกับสิ่งที่เราเคยเจอเคยสัมผัสหรือเคยทำนะคะนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยแล้วก็ระหว่างอยู่ที่นู่นเนี่ยมีการเดินทางไปที่ที่หลากหลายซึ่งอาจารย์กมลเนี่ยก็ให้ความกรุณาเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเป็นสัมผัสธรรมชาติเราก็ไปมิวเซียมไปบ้านนักสะสมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปง่ายๆถ้าสมมติว่าได้เดินทางไปเองนะคะก็ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ไปเห็นอะไรแปลกใหม่ได้เห็นมุมมองการใช้ชีวิตได้เห็นมุมมองการทำงานศิลปะของศิลปินท่านอื่นนะคะ ก็เป็นสิบห้าวันที่คุ้มค่ามากๆค่ะ ค่ะสำหรับหลังจากที่เราได้ไปอเมริกามาแล้วนะคะสิ่งที่เราได้นำมาปรับใช้หรือถ่ายทอดกับเด็กๆเนี่ยอย่างแรกเลยคือให้เขามองเห็นคุณค่าของงานศิลปะก่อนว่างานศิลปะเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วทุกคนเนี่ยสามารถทำงานหรือว่าสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานที่ถ่ายทอดให้เราภาคภูมิใจได้นะคะแล้วสองก็คือว่าเทคนิควิธีการขั้นตอนที่เราได้ไปเห็นมาเนี่ย สามารถทำให้เราสามารถ มาต่อยอดกับเด็กๆนะคะนำศิลปะที่อยู่ในถิ่นที่อยู่ไกลกว่าเราหรือสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ยนำมาให้ความรู้แล้วให้เด็กได้ทดลองได้สร้างสรรค์ต่อค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการสร้างมุมมองใหม่ให้กับเด็กๆนะคะสร้างประสบการณ์ขั้นตอนวิธีการ ให้มองว่าศิลปะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็ใกล้ตัวมากค่ะ อย่างโดยโดยส่วนตัวเฟยแล้วนะคะเป็นคุณครูศิลปะเด็กซะส่วนใหญ่นะคะวิธีการที่เราจะบอกให้เด็กๆเข้าใจถึงศิลปะได้ง่ายที่สุดก็คือให้เขามองรอบตัวของเขาว่าอะไรบ้างที่มันเป็นศิลปะหรือเกิดจากศิลปะก่อนนะคะให้เห็นเบื้องต้นก่อนในชีวิตประจำวันแล้วเราค่อย ต่อยอดจากสิ่งใกล้ตัวมองไปไกลๆเรื่อยๆนะคะเช่นอ่ารูปรูปทรงเรื่องของสีสันหรือเรื่องของการดีไซน์ที่เกิดขึ้นในในชีวิตประจำวันเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะช่วยบอกเขาว่าจริงๆทุกอย่างที่เราเคยผ่านเคยเจอทุกวันเนี่ยเป็นศิลปะหมดแล้วเราค่อยพาเด็กค่ะมาทดลองหรือมาปฏิบัติจริงซึ่งการปฏิบัติจริงเนี่ยค่ะจะทำให้เขาได้มีส่วนร่วมในการทำงานศิลปะ เมื่อเขาเห็นผลงานของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อผลงานเนี่ยเป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวและไม่ไกลตัวเลยนะคะ อ่าเราก็จะมีสำหรับคนที่มาดูงานศิลปะเรารู้สึกว่าอ่าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราลองใช้ทัศนะหรือการมองของเราส่วนตัวก่อนแล้วตีความสิ่งที่เราเห็นหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะทราบเนื้อหาทราบประเด็นของศิลปินเราลองมาพูดคุยค่ะแลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนความคิดกับศิลปินได้เลยค่ะอันนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจศิลปะมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับผลงานที่ได้ถ่ายทอดมาในชุดปัจจุบันนะคะก็เป็นผลงานที่ถูก develop มาจากงานที่เคยทำแล้วก็ประสบการณ์การเดินทางที่ไป ลอสแอนเจลิสมานะคะเราได้มาตัดทอนทั้งมุมมองทั้งวิธีการแล้วปรับเปลี่ยนเป็นความคิดที่เราอยากนำเสนอต่อในเรื่องของ reflection หรือว่าภาพสะท้อนระหว่างตัวตนภาพสะท้อนระหว่างสังคมหรือภาพสะท้อนระหว่างความสัมพันธ์ของคนนะคะก็ได้มีประสบการณ์จากการมองวัสดุ มุมมองของ ขั้นตอนแล้วก็กระบวนการที่ปรับเปลี่ยนออกไปนะคะก็ถือเป็นงานที่เรารู้สึกว่าโอเคสำหรับการที่เราได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆแล้วมาปรับใช้อะค่ะ กลายเป็นงานชีวิตปัจจุบันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็อยากจะขอบคุณท่านศิลปินแห่งชาตินะคะที่ให้ความกรุณาพวกเราทั้งสิบคนรวมรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้สร้างประสบการณ์ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆแล้วนำไปถ่ายทอดสู่เด็กๆนะคะและสุดท้ายก็คืออยากขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนนะคะทำให้เราเนี่ยได้เห็นคุณค่าของงานศิลปะแล้วสามารถนำคุณค่าที่ได้ตรงนี้เนี่ยมาถ่ายทอดสู่สาธารณชนได้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ